We got something magical, pretending that nobody knows, trying to hide but it shows. Lost my sense of logical, think that I'm gonna explode, echoes inside of my bones. Not the brave kind, never dare to take the leap when the chances come. You are special, ordinary, can get you out of my mind. I'm gonna do it all for you. Falling so free to the wild. Gonna do it all for you. Breathing in deep for the fall. Nothing left to
กลับมากางเต็นท์กันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวนห้อมนะคะ อุทยานแห่งชาติทับลานนะ อยู่ที่ วังน้ำเขียวค่ะ ก็วันนี้มาอุทยานเงียบมากเลย <laughs> ก็คือแบบอุทยานเปิดแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบอุทยานสามารถกลับมากางเต็นท์ได้แล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็อาจจะต้องจองคิวผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ต้องแล้วนะคะ สามารถ walk in มาได้นะคะ ก็เมื่อกี้ที่เราเข้ามาก็มาทางวังน้ำเขียวเลยค่ะ แต่ว่าเลยตรงไทยสามัคคีมาแล้วนะ <laughs> แล้วก็เลี้ยวลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติทับลาน แต่ตอนที่ป้อมปัก GPS อ่ะก็จะเขียนเป็นสวนห้อมนะคะ ก็เข้ามาก็ตกใจเหมือนกัน ไม่เจอใครเลย <laughs> ก็เมื่อกี้เจอเหมือนมีคนเข้ามาอยู่แก๊งหนึ่งนะ แต่ก็แบบเขาน่าจะไม่ได้กางเต็นท์น่าจะมาแบบชมพื้นที่เฉยๆนะคะ ก็ที่นี่มีน้ำตกด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำตกกัน ตอนนี้ที่ลานกางเต็นท์ก็มีแค่เราค่ะ <laughs> ก็ถ้าเป็นอุทยานจะไม่สามารถใช้ไฟได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ก็ ดีเลยอะ่ะ ดูวิวข้างหลังแล้วสิ มันดีมากเลยค่ะคน มองไปโล่งๆตรงนู้นเลยค่ะ ค่าเข้าอยู่ที่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ 3 คนค่ารถด้วยเดี๋ยวบอกอีกทีเรื่องค่าเข้าพื้นที่นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็คือที่เนี่ยสามารถทำกับข้าวได้ด้วยนะคะ มีห้องน้ำให้ใช้ ห้องน้ำเขาดีเลย แล้วก็แต่ว่าโซนทำกับข้าวค่ะ เราทำได้แต่ว่าจะเป็นโซนที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้นะคะ เหมือนจะเป็นคล้ายๆโรงอาหารประมาณนี้นะคะ ก็ให้ไปประกอบอาหารตรงนู้นแล้วก็ยกมากินที่เต็นท์ได้นะคะ ขยะก็มีเข่งให้ทิ้ง แต่ไม่แน่ใจเลยว่าวันนี้จะได้ทำกับข้าวไหมนะยังไม่ได้เตรียมกับข้าวมาเลยเดี๋ยวเราว่าจะไป survey ที่แถวแถววังน้ำเขียวค่ะว่ามีอะไรทำกินได้บ้างนะ
That nobody knows, trying to Hide, but it shows. Lost my sense of logical. Think that I'm gonna explode. Echoes inside of my bones. Not the brave kind, never dare to take the leap when the chances come. You are special, ordinary, can get you out of my mind. I'm gonna do it all for you. Falling so free to the wild. Gonna do it all for you. Breathing in.
เจอกันในช่วงเย็นวันนี้มาแปลกหน่อยคือเราจะพาเดินชมพื้นที่กันนะคะ <laughs> นี่คือลานทั้งหมดของที่นี่เนาะ ลานด้านบนตรงนู้นกางได้นะคะโซนหน้าห้องน้ำกางได้ก็คือเหมือนแบบเจ้าหน้าที่ที่นี่ดูแลพื้นที่คือแบบดีมากคือมีการแบบตัดหญ้าสูงพื้นที่แบบกางเต็นท์ได้เลยค่ะ ฝั่งตรงนี้ก็จะชันหน่อยแต่ว่าตรงเนี้ยไม่ชันเลยแล้วก็เนี่ยมองไปก็คือแบบ ได้วิวที่ดีมากเลยค่ะอุทยานเนาะจะไม่มี ไฟให้ใช้นะคะแล้วก็ อะไรอีกนะ แค่ไม่มีไฟเถอะเนาะข้อจำกัดก็คือไม่มีไฟอ๋อแล้วก็งดทำอาหาร ทำอาหารก็คือจะมีจุดที่ทำได้อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะแต่ว่า ด้วยความที่ พอเรารู้ว่าทำกับข้าวไม่ได้เหมือนอุ่นอาหารทำอะไรที่ไม่มีกลิ่นอะทำได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเลยแล้วก็ซื้อกับข้าวมากินกัน <laughs> ก็ วันนี้ที่เข้ามาเนาะ เราเข้ามาก็คือจะมีจุดบริการนะคะตั้งแต่ทางเข้านะคะ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ ชำระค่าบริการก่อนจะเป็น ค่าเข้าของผู้ใหญ่นะคะ20ไหม เดี๋ยวขึ้นให้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ <laughs> น่าจะ20น่าจะค่าเข้า20แล้วก็ค่ากางเต็นท์อีก30รวมแล้วคือวันนี้เราจ่ายไป190แล้วก็ของเด็กอีก10บาทผู้ใหญ่3คนค่ารถเข้า30ไหม ประมาณนั้นนะคะ ก็ พื้นที่ ที่เราเข้ามานี่ก็มี น้ำตกด้วยมีน้ำตกอะไรนะใหญ่ๆ อะไรโปอะไร จำชื่อน้ำตกไม่ได้มี3น้ำตกมีน้ำตกสวนห้อม น้ำตก อีก2ชื่อจำไม่ได้จริงๆเราคือได้ก็คือเราอ่ะขับรถไปพอเราเข้ามาใช่ไหมคะก็เอาเต็นท์มาลงก่อนแล้วก็ขับรถออกไปซื้อของแล้วก็แวะไปดูน้ำตกนะแต่ด้วย ฤดูกาลนี้ มันก็เป็นหน้าฝนนะ แต่ก็คือ มันไม่มีน้ำ น้ำแห้งมากนะคะ ก็จะได้ดูแค่พื้นที่มีเป็นหินลาดชันลงมานะคะ แล้วก็พื้นที่ที่ถัดมาจากเมื่อกี้นะ ตรงเนี้ยลงเต็นท์ได้หมดเลยนะคะทุกคน ก็พื้นที่ดีมากๆ แล้วก็ดูวิวด้านหน้าคือดีมากๆเหมือนกัน ก็คงจะไม่ได้มีแค่ที่ผาเก็บตะวันนะที่วิวสวยที่นี่วิวสวยเหมือนกัน ชอบวิวแบบสลับซับซ้อนแบบของภูเขานะคะ ด้วยความที่เรามาเป็นเต็นท์เดียวเราก็เลยกางแบบเต็มพื้นที่ แล้วก็ตรงนี้ช่วงกลางวันร่มด้วยนะคะ มีร่ม ของต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นนี้ใหญ่มากๆเลยอะ เราก็เลยเลือกตรงนี้ แล้วก็ บริเวณพื้นที่นี้จะลาดนิดหน่อยนะ แต่ลงเต็นท์ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าลำบากในการ วางเต็นท์หรือว่า วางเก้าอี้วางโต๊ะนะคะ ลมก็คือพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยค่ะ เมื่อกี้เราเหมือนว่าเราจะเจอฝนด้วยนะ คือเมฆก้อนใหญ่มากมาจากทางนู้นนะ เราคิดว่าเราแบบโดนแล้ววันนี้ แต่ก็เลยกางทาร์ปกันไว้ไม่ตกค่ะ <laughs> ด้วยความที่แบบลมพัดแรงด้วยนะ เย็นวันนี้เราก็คง อาจจะเป็นกลุ่มเดียว เลยพาดูรอบๆพื้นที่เยอะๆหน่อยนะ ลมพัดเย็นสบาย แต่ที่เนี่ย ป้อมดูในแผนที่ก็คือขึ้นเป็นจังหวัดปราจีนแล้วนะ แต่มันก็ยังอยู่ในโซนวังน้ำเขียวนะคะ ไปนั่งดื่มด่ำบรรยากาศกับพวกเรากันค่ะ ค่ะ จะพาขยะไปทิ้งกันค่ะ จะพาไปดูจุดด้านบนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ที่ลานกางเต็นท์ที่เราลงไปข้างล่าง <laughs> ก็คือเขาห้ามเอารถลงไปนะ แต่คือเอาลงไปได้ เอาไปลงของแล้วก็เอาขึ้นมาจอดด้านบนนะคะ แล้วก็เอาขยะไปทิ้ง ตรงในที่ส่วนตรงนี้จะมีจุดแยกขยะชัดเจนมาก เขาก็จะเตรียม ถุงดำไว้ให้นะคะ เราก็มาหย่อนขยะได้เลย ชึบ ชึบ เรียบร้อย แล้วก็ห้องน้ำ แบ่งแยกชายหญิงชัดเจนนะคะ ห้องน้ำเยอะเลย แต่ด้วยที่น่าจะยังไม่ค่อยมี คนมาเนาะ เขาก็จะแบบ อาจจะยังเปิดน้ำมาไม่เต็มที่ ตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยสามารถแบบ เป็นโซนล้างหน้าได้นะคะ แต่ว่าที่นี่เป็นส้วมที่แบบนั่งยองหมดเลยนะคะ แล้วก็ล้างจานได้ตรงนี้ ดีเลยอ่ะ เขาทำแบบดีเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มี ฝักบัว น้ำแรงอยู่นะ แต่ว่า แล้วก็มีที่ห้อยของด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำอุ่นนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำหนึ่งนะ แล้วก็อีกตรงนี้ เมื่อวานนี้คือด้วยความที่ คนมาน้อยนะ เขาก็ไม่ได้เปิดไฟที่โรงอาบน้ำอันใหญ่นี้ให้นะคะ ป้อมเลยมาใช้ตรงนี้ ก็จะมีไฟ ให้ใช้ แล้วก็เป็นส้วมแบบนั่งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่มีไฟให้ใช้สิ มีไฟให้แสงสว่าง ตรงนี้อีก2ห้องน้ำแรงเหมือนกัน เมื่อเช้าก็ได้มาอาบตรงนี้แหละค่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ลานด้านบนตรงนี้ดีเลยนะ กางได้เหมือนกัน แล้วก็บ้านพักอุทยานนะคะ เหมือนจะจองได้ด้วยนะ ป้อมเข้าไปดูในเว็บนะคะ ถ้าสนใจก็ลอง จองเข้ามาได้ ไปดูข้อมูลได้ มีหลายหลังมากเลย แล้วก็วิวก็สวยๆดีๆตรงนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคน ก็ถึงตอนกลับกันอีกแล้วค่ะ ที่นี่ สงบมากค่ะ พื้นที่ก็วิวสวย
ไป
เหมาะเลยนะคะสำหรับแบบใครต้องการแบบความสงบหน่อย ห้องน้ำก็โอเคเลย มีห้องน้ำให้ใช้นะ ย้ำอย่างที่บอกด้วยความอุทยานก็จะไม่มีไฟนะคะ
ไม่
ทุกอย่างของที่เราใช้อุปกรณ์ก็คือจะเป็น
เสียแล้ว ดูที่แม่
แบบชาร์จแบตชาร์จไฟได้นะ หรือใครมี power box หรืออะไรก็คือแบบอยู่ชิลๆเลยนะคะ
พ่อแบงค์
รอบนี้เรามาได้แค่คืนเดียวนะ
แม่อยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยวต้องกลับกันอีกแล้ว
มาวันเดียวแม่แบงค์
ก็สุดท้ายนี้ฝาก ช่องเราไว้ด้วยนะคะ มีส่วนที่ต้องการติชมยังไงก็เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แนะนำเราหน่อยเราจะได้ปรับปรุงการถ่ายคลิป แล้วก็การตัดต่อวิดีโอทั้งหมดของเราด้วยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ เราไปกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ